สวัสดีครับ ผมชื่อนายยุทธนาเมืองขวานะครับ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองนะครับ คณิตศาสตร์ห้องหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้ตารางเลขสุ่มกันนะครับ โอเคครับ อย่างแรกเราไปดู นี่ก็จะเป็นตารางเลขสุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแถวตั้ง อันนี้ก็จะเรียกว่า แถว นอน หรือเรียกอีกอย่างว่าสดมนะครับ หรือภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่าคอลัมน์นะครับ โอเค งั้นเราไปดูต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือให้หมายเลขแก่ประชากรทุกหน่วยจากหนึ่งถึง n นะครับ สอง พิจารณา n เป็นประชากรนะครับ เป็นเลขกี่หลัก หาก n เป็นเลขสองหลักให้อ่านเลขสุ่มทีละสองตัว หรือ n เป็นเลขสี่หลักให้อ่านเลขสุ่มทีละสี่ตัวนะครับ สามนะครับ กำหนดเกณฑ์การใช้ตารางเลขสุ่มนะครับ หาตัวเลขเริ่มต้นก่อนโดยการสุ่มชี้ตัวเลขในตารางเลขสุ่มสองหลักมาสองจำนวนเพื่อเป็นแถวเริ่มต้นและสดมเริ่มต้น เมื่อได้ตัวเริ่มต้นแล้ว อ่านจากซ้ายไปขวา หรือจากขวามาซ้าย หรือเรียงขึ้นลงในแนวตั้งก็ได้ เมื่อจบแถวให้ขึ้นแถวใหม่ต่อไปตามลำดับนะครับ สี่นะครับ อ่านตัวเลขจากตำแหน่งเริ่มต้นที่สุ่มได้จากข้อที่ผ่านมา ให้มีจำนวนหลักเท่ากับจำนวนหลักของ n หากตัวเลขที่ได้ตรงกับหน่วยใด หน่วยนั้นก็จะถูกเลือกเป็นตัวแทนแทนในตัวอย่าง ถ้าเลขที่ได้เป็นศูนย์หรือเกินเลขที่สุดท้ายในประชากร n ให้ตัดออก หรือถ้าได้เลขซ้ำกันในกรณีที่เป็นการตัวเลือกตัวอย่างแบบไม่แทนที่ก็ให้ตัดออกโดยดำเนินการจนครบตามขนาดตัวอย่างที่กำหนดนะครับ ห้า นะครับ ใช้ถ้าใช้ตารางเลขจนสิ้นสุดหรือแนวนอนที่เลือกไว้แต่ยังไม่ได้ยกตัวอย่างไม่ครบให้เลือกแถวนอนต่อไปขึ้นมาใหม่แล้วดำเนินการตามข้อสี่กับข้อห้าจนได้ตัวอย่างครบตามจำนวนนะครับ เราก็ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองโรงเรียนแห่งหนึ่งมีทั้งหมดสามสิบห้าคนต้องการนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองจำนวนสิบห้าคนเพื่อไปแข่งศิลปหัตถกรรมนักเรียนโดยใช้ตารางเลขสุ่มนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีหกทับสองตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า จนถึงสามสิบห้านะครับ สองนะครับ ในกรณีที่ n เป็นเลขสองหลักให้เนื่องจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองมีทั้งหมดสามสิบห้าคนนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็จะกำหนดตัว เลข สุ่มขึ้นมานะครับ จะกำหนด สมมุติตัวเลขสุ่มนะครับ สมมติตัวเลขสุ่มนะครับ ผมก็จะเป็น สอง ห้า ศูนย์ เก้า ห้า นะครับ ก็จะได้ แนวตั้งเป็น เฮ้ย แนวนอนครับ แนวนอน แนวนอนเป็น สอง ห้า แล้วก็ แถวตั้ง ตั้งเป็น
เขาเขียนยังไงสอง
ศูนย์ เป็น ศูนย์ เก้า นะครับ เราก็ เราเราก็ไปดูที่ อ่านะครับ นี่ครับ เราก็ไปดูที่อันนี้ครับ นี่ก็จะเป็น แถวนอนเราก็ได้สองห้านะครับ อันนี้เราก็ไปดูที่อันนี้นะครับ เราได้นี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่า ศูนย์ ศูนย์เก้า เราตรงกับ ศูนย์เก้า เราตรงกับเลข ศูนย์เก้า เราตรงกับเลขหกนะครับ ศูนย์เก้า เราตรงกับเลข เลขหกนะครับ เราเลยเอาตั้งแต่หกไปจนถึง สุดท้ายเราจะอ่านจาก ซ้ายไปขวานะครับ เราก็จะได้ มา นี่ อย่างแรกเป็น หก สี่ ศูนย์ สาม แปด หก ห้า สี่ สาม หนึ่ง หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า แปด หก ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ ห้า หก สาม เก้า สาม สอง ศูนย์ สี่ ก็เป็นเจ็ด สอง เก้า เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ ในนี้นะครับ เราก็จะ ใช้เลขสุ่มสองหลักนะครับ เราก็จะ ใช้เป็น อ่านทีละสองหลักนะครับ ก็จะเป็น หก สี่ ครับ ศูนย์ สาม แปด หก ห้า สี่ สาม หนึ่ง หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า แปด หก ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ ห้า หก สาม เก้า สาม สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด หก นะครับ เราก็จะมา เขียน เราก็จะ ได้ ตัวเลขดังนี้นะครับ ก็จะเป็น หก สี่ ศูนย์ สาม แปด หก ห้า สี่ สาม หนึ่ง หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า แปด หก ศูนย์ สาม สอง สาม สี่ ห้า หก สาม เก้า สาม สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด หก นะครับ เราก็จะได้เลขมาจำนวนหนึ่งนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า ถ้าเลข ถ้าเลขเกิน ห้ามเลขเกินจำนวน n นะครับ เลขจำนวน n เราคือ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเลขซ้ำกันเราก็จะตัดออกนะครับ อันนี้ อันนี้ หกสิบสี่ เกินนะครับ แปดสิบหก เกิน ห้าสิบสี่ เกิน หกสิบสอง เกิน เก้าสิบห้า เกิน แปดสิบหก เกินนะครับ ยี่สิบสาม สี่ ยี่สิบสาม ไม่เกินนะครับ สี่สิบห้า เกิน หกสิบสาม เกิน เก้าสิบสาม เกิน สี่สิบเจ็ด เกิน เจ็ดสิบสาม เกิน เก้าสิบ เกิน เจ็ดสิบหก เกิน มีเลขซ้ำไหมครับ โอเค ศูนย์ สาม ซ้ำนะครับ เราก็จะตัด ศูนย์ สาม ทิ้งหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเหลือ ก็จะเหลือแค่ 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 ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม สอง ศูนย์ สอง เก้า อันนี้ครับ นี่ก็จะเป็นตัวเลขสุ่มที่เราจะสุ่มนักเรียนได้นะครับ ก็จะเป็นเลข ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม แล้วก็ สอง ศูนย์ แล้วก็ สอง เก้า นะครับ ขอบคุณครับ